ท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนางอนุรักษ์บุญสนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครพรรคเพื่อไทยขออนุญาตกราบเรียนหารือท่านประธานผ่านไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเรื่องขอสนับสนุนงบประมาณก่อสร้างถนนจากบ้านหนองกุงตำบลบงเหนืออำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร ถึงบ้านศรีสุขห้วยโมงทุ่งสวรรค์ตำบลท่าศิลาอำเภอส่องดาวจังหวัดสกลนครสืบเนื่องจากข้อหารือในคราวประชุมสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ ยี่สิบสาม ปีที่ สาม ครั้งที่ สามสิบ สมัยสามัญนิติบัญญัติเป็นพิเศษในวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีการตอบหนังสือราชการโดยนายจำรูญตั้งไพศาลกิจรองปลัดกระทรวงคมนาคมและนายชัชวาลบุญเจริญกิจ นั่นคือความใส่ใจของหน่วยงานราชการต่อข้อหารือของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและความเดือดร้อนของประชาชนแต่คำตอบคือเป็นถนนท้องถิ่นในความรับผิดชอบขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นดังนั้นแล้ววันนี้แม้ว่าจะมีการตอบตอบอะไรกันเรียบร้อยค่ะท่านประธานคะแต่วันนี้นั้นดิฉันขอหารือไปที่หน่วยงานใหม่เพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชน บ้านหนองกุงตำบลบงเหนืออำเภอสว่างแดนดินและบ้านศรีสุขห้วยโมงทุ่งสวรรค์ตำบลท่าศิลาอำเภอสองดาวค่ะดูแลพี่น้องประชาชนให้ดิฉันหน่อยค่ะดิฉันเขียนหนังสือตอบมานี่ก็ สองสาม ปีแล้วซึ่งเอกสารทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยค่ะดิฉันจะมอบให้ท่านประธานต่อไปนั่นคือเรื่องแรกค่ะท่านประธานคะเรื่องที่สอง ขอความเมตตาจากท่านประธานผ่านไปถึงกระทรวงศึกษาธิการโดยเฉพาะเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานดิฉันตามเรื่องเก่าอีกเช่นเคยค่ะติดตามของงบประมาณการก่อสร้างอาคารเรียนแบบสปชหนึ่งศูนย์ห้าทับสองเก้าดิฉันต่ออีกนิดหน่อยเพื่อความกระจ่างค่ะท่านประธานคะ ดิฉันมีมีกระทู้ถามที่หนึ่งสองสี่สามรอในวันที่สิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบสามและในคราวประชุมสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ยี่สิบสี่ปีที่หนึ่งครั้งที่สิบหกสมัยสามัญนิติบัญญัติในวันพุธที่สิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สองครั้งสองรูปแบบที่ดิฉันร้องขอให้ ขอเรื่องอาคารสปชหนึ่งศูนย์ห้าทับสองเก้าปรับปรุง จำนวนเงินน้อยนิดค่ะท่านประธานคะสามล้านกว่าบาทแค่นั้นเองถ้าคิดจากงบประมาณ สองจุดสี่ ล้านล้านก็จะเป็นศูนย์จุดตั้งแต่สกลนครถึงสภาผู้แทนราษฎรถึงจะเป็นหนึ่งนะคะดังนั้นดิฉันขอความเมตตาด้วยว่าขออาคารสปช หนึ่งศูนย์ห้าทับสองเก้า ปรับปรุงให้ได้ในคราวนี้ค่ะอยากได้ยินอยากให้ได้ยินไปถึงเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานขอบพระคุณท่านประธานที่เมตตาค่ะ
เชิญท่าน